ตอนที่หกเมืองหลวงและความวุ่นวาย หลังจากการต่อสู้กับฝูงหมาป่าปีศาจนายเอกและพระเอกเดินทางต่อไปยังเมืองหลวง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรที่เต็มไปด้วยผู้คนหอคอยสูงเสียดฟ้าและตลาดคึกคักที่มีพ่อค้าแม่ขายมากมาย เมื่อเดินผ่านประตูเมืองเข้าไปนายเอกรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากหมู่บ้านเล็กๆที่เขาเคยไปมาถนนที่ปูด้วยหินเรียงตัวเป็นระเบียบอาคารที่ตกแต่งด้วยศิลปโบราณและผู้คนที่แต่งกายหลากหลายแบบมีทั้งขุนนางนักผจญภัยและพ่อค้าเดินสวนกันไปมา นี่สินะเมืองหลวงนายเอกพึมพำใช่เมืองหลวงอาเรนเทียพระเอกตอบก่อนจะก้าวเดินนำเข้าไป แจ้งเตือนระบบเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและอำนาจนายเอกสามารถทำภารกิจพิเศษได้ที่นี่ ภารกิจพิเศษงั้นเหรอนายเอกเปิดดูระบบและพบว่ามีภารกิจใหม่ปรากฏขึ้น ภารกิจสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับขุนนางที่ฉ้อโกงประชาชน รางวัล หนึ่งหมื่น เหรียญอาเทมพิเศษ ดูท่าจะมีเรื่องให้ทำอีกแล้วสินะนายเอกถอนหายใจ พระเอกพานายเอกเดินไปยังโรงแรมหรูแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงในหมู่นักผจญภัยและขุนนางระดับสูง เมื่อเดินเข้าไปพนักงานต้อนรับโค้งคำนับต้อนรับพวกเขาอย่างสุภาพ ท่านพระเอกไม่ได้พบกันเสียนานยินดีต้อนรับกลับสู่เมืองหลวงขอรับ นายเอกเลิกคิ้วดูเหมือนเจ้าจะเป็นที่รู้จักดีเลยนะ ก็แค่มีคนจำได้บ้างพระเอกตอบเรียบๆก่อนจะสั่งให้พนักงานจัดห้องพัก หลังจากได้ห้องพักนายเอกตัดสินใจออกไปเดินเล่นสำรวจเมือง และหาข้อมูลเกี่ยวกับภารกิจ ที่ได้รับมาพระเอกอาสาพาไปยังตลาดกลางซึ่งเป็นแหล่งรวมข่าวสารและข่าวลือของเมือง ว่าแต่ภารกิจที่เจ้าว่าจะสืบเรื่องอะไรพระเอกถาม เกี่ยวกับขุนนางที่โกงเงินประชาชนดูเหมือนคนพวกนี้จะใช้ตำแหน่งของตัวเองเพื่อกดขี่คนอื่นนายเอกตอบ พระเอกพยักหน้าข้าก็เคยได้ยินข่าวลือนี้เหมือนกัน ขุนนางตระกูลเฟรมอนเป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลที่ใครๆต่างก็หวาดกลัว งั้นก็เริ่มจากที่นั่นเลยดีไหมนายเอกเสนอ พระเอกยิ้มมุมปากดูท่าจะสนุกแล้วสิ ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินไปยังจุดหมายจู่ๆก็มีเสียงเอะอะดังขึ้นจากตรอกแห่งหนึ่ง ปล่อยข้านะ เจ้าคนสารเลว นายเอกกับพระเอกหันไปมองและเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์จับตัวไว้ ดูเหมือนเราจะมีเรื่องให้ช่วยแล้วล่ะนายเอกพูด พระเอกพยักหน้าก่อนจะก้าวเข้าไปอย่างไม่รีรอ จบตอนที่หกตอนที่เจ็ดเผชิญหน้ากับอำนาจมืด เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังสะท้อนในตรอกแคบนายเอก และพระเอกมองเห็นกลุ่มชายฉกรรจ์สามคนกำลังพยายามลากตัวเธอเข้าไปในซอยลึก ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าทีหญิงสาวดิ้นรนสุดกำลัง เจ้าคิดจะทำอะไรพระเอกเอ่ยเสียงเย็นพร้อมปล่อยแรงกดดันออกมาจนพวกชายฉกรรจ์สะดุ้ง หนึ่งในนั้นหันมามองและสยยิ้มอย่ามายุ่งกับเรื่องของพวกเรา นายเอกขมวดคิ้วก่อนจะตวัดสายตามองปล่อยนางซะไม่อย่างนั้นเจ้าจะเสียใจ หา เจ้าคิดว่าเป็นใครกัน ชายอีกคนหัวเราะเยาะแต่ทันใดนั้น พระเอกก้าวเข้าไปเพียงครั้งเดียวก่อนที่มือของเขาจะบีบคอชายคนนั้นแน่นจนลอยขึ้นจากพื้น ข้าถามว่าเจ้ากำลังทำอะไร พระเอกพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้ชายคนนั้นหน้าแดงก่ำข้าข้าขอโทษได้โปรดปล่อยข้าด้วยชายคนนั้นพยายามดิ้นรน ไปซะก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจพระเอกสะบัดมือโยนร่างชายคนนั้นกระแทกกำแพงพวกที่เหลือเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีไปทันที หญิงสาวที่ถูกช่วยค่อยๆทรุดลงกับพื้นหอบหายใจแรงก่อนจะเงยหน้ามองทั้งสองคนด้วยแววตาขอบคุณ ขอบคุณท่านทั้งสองมากเพคะหากไม่ได้พวกท่านข้าคงไม่รอดแน่ เจ้าเป็นใครทำไมพวกนั้นถึงจับตัวเจ้านายเอกถาม หญิงสาวลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบาข้าเป็นสาวใช้ของตระกูลเฟมอน นายเอกกับพระเอกสบตากันทันทีตระกูลเฟมอนนี่มันบังเอิญเกินไปแล้ว แล้วทำไมพวกนั้นถึงจับตัวเจ้า หญิงสาวเม้มริมฝีปากก่อนจะพูดเสียงสั่น ข้าแอบได้ยินเรื่องที่ไม่ควรได้ยินข้าได้ยินว่าตระกูลเฟมอนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้าทาสผิดกฎหมายและพวกเขากำลังจะลักพาตัวเด็กจากเขตสลัมเพื่อขายในตลาดมืด ดวงตาของนายเอกวาวโรจน์เลวจริง ฮ่าฮะ พระเอกพยักหน้าถ้าเป็นเช่นนั้นข้าคงไม่อาจเมินเฉยได้ ข้าขอร้องเธอเพคะช่วยเด็กๆด้วย พวกเขายังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองเลยหญิงสาวคุกเข่าอ้อนวอน นายเอกถอนหายใจแน่นอนว่าเราจะช่วยอยู่แล้ว พระเอกยิ้มมุมปากดูเหมือนคืนนี้จะเป็นคืนที่วุ่นวายอีกแล้วล่ะ นายเอกพยักหน้าก่อนจะเปิดระบบขึ้นมาเพื่อดูว่ามีไอเทมหรือความสามารถใดที่สามารถช่วยให้ภารกิจนี้ง่ายขึ้น แจ้งเตือนระบบภารกิจลับถูกปลดล็อก ภารกิจลับช่วยเหลือเด็กๆจากเงื้อมมือของตระกูลเฟมอน รางวัล ห้าหมื่น เหรียญค่าชื่อเสียงไอเทมพิเศษ ดูท่าทางเราจะได้งานใหญ่อีกแล้วนายเอกพูดยิ้ม ฮ่าฮ่า พระเอกหัวเราะเบาๆข้าพร้อมเสมอ ทั้งสองสบตากันก่อนจะตัดสินใจเริ่มต้นแผนการช่วยเหลือเด็กๆคืนนี้ จบตอนที่เจ็ดตอนที่แปดแผนการบุกจู่โจม หลังจากรับภารกิจจากระบบนายเอกและพระเอกใช้เวลาสั้นๆในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตระกูลเฟมอนพวกเขาพบว่าตระกูลนี้มีอำนาจมากในอาณาจักรและเกี่ยวข้องกับการค้าทาสอย่างลับๆมาเป็นเวลานาน ข้อมูลจากระบบบอกว่าเด็กๆถูกขังอยู่ในคฤหาสน์ชั้นใต้ดินของตระกูลเฟมอนและคืนนี้พวกมันจะลักลอบขนเด็กออกไปขายในตลาดมืด นายเอกกล่าวพลางเปิดแผนที่ที่ได้รับจากภารกิจขึ้นมาให้พระเอกดู ถ้าเช่นนั้น เราต้องรีบจัดการก่อนที่เด็กๆจะถูกส่งไปที่อื่นพระเอกพูดเสียงเข้ม หญิงสาวที่พวกเขาช่วยไว้ก่อนหน้านี้ยังคงอยู่กับพวกเขาเธอให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำแหน่งของคฤหาสน์และเส้นทางลับที่สามารถใช้แอบเข้าไปได้ มีทางเข้าใต้ดินที่ใช้ขนของเข้าคฤหาสน์ข้าเคยเห็นพวกทหารรับจ้างใช้เส้นทางนั้น ดีเลยแบบนั้นเราจะเข้าไปได้ง่ายขึ้นนายเอกกล่าวก่อนจะหันไปมองพระเอกเจ้าพร้อมหรือยัง พระเอกยิ้มเล็กน้อยข้าพร้อมเสมอ ค่ำคืนของปฏิบัติการเริ่มขึ้น นายเอกและพระเอกแอบย่องไปตามเงาเมื่อเส้นทางลับที่หญิงสาวบอกพาพวกเขามาถึงประตูทางเข้าชั้นใต้ดิน โดยไม่มีใครสังเกตเห็น เดี๋ยวข้าจัดการยามเฝ้าประตูเองพระเอกกล่าวก่อนจะหายตัวไปอย่างรวดเร็ว เพียงไม่นานก็ได้ยินเสียงล้มดังตุบยามเฝ้าประตูถูกจัดการเรียบร้อย ทางสะอาดแล้วไปกันเถอะพระเอกกล่าว เมื่อเข้ามาภายในชั้นใต้ดินพวกเขาก็พบกับห้องขังมากมายที่เต็มไปด้วยเด็กๆที่มีสีหน้าหวาดกลัว ช่วยพวกเราด้วยเด็กคนหนึ่งกระซิบเสียงแผ่ว ไม่ต้องกลัว พวกเรามาช่วยเจ้าแล้วนายเอกกล่าวก่อนจะใช้อุปกรณ์จากระบบปลดล็อกประตูขังทีละบาน แต่ก่อนที่พวกเขาจะปล่อยเด็กๆออกไปทั้งหมดเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้น ใครอยู่ในนั้น กลุ่มทหารรับจ้างของตระกูลเฟมอนเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือ ดูเหมือนเราจะต้องต่อสู้ก่อนสินะพระเอกกล่าวพร้อมดึงดาบออกจากฝัก นายเอกเปิดระบบและเตรียมใช้อาวุธเวทมนต์จากคลังของตัวเอง จัดการพวกมันให้เร็วที่สุด ศึกชิงตัวเด็กๆเริ่มต้นขึ้นภายในชั้นใต้ดินอันมืดมิดของตระกูลเฟมอน จบตอนที่แปดตอนที่เก้าศึกกลางความมืด เสียงดาบกระทบกันดังสะท้อนก้องไปทั่วชั้นใต้ดินทหารรับจ้างของตระกูลเฟมอนกรูกันเข้ามานายเอกและพระเอกต่างพุ่งเข้าโจมตีโดยไม่ลังเล พระเอกใช้ดาบของตนปัดป้องกันโจมตีจากศัตรูดาบในมือของเขากรีดผ่านอากาศอย่างแม่นยำทหารรับจ้างที่เข้ามาใกล้ถูกจัดการไปทีละคนอย่างรวดเร็วร่างกายกำยำของเขาเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วราวกับนักรบผู้ชำนาญ นายเอกเองก็ไม่ยอมแพ้แม้จะไม่มีพลังยุทธแต่เขาใช้ไอเทมจากระบบช่วยเสริมพลังการต่อสู้ระเบิดแสงเขาขว้างไอเทมพิเศษออกไปแสงจ้าพุ่งกระจายไปทั่วทำให้ทหารรับจ้างบางคนถึงกับปิดตาด้วยความเจ็บปวด โอกาสดีพระเอกพุ่งตัวเข้าโจมตีอีกครั้งใช้ความเร็วเหนือมนุษย์ฟาดฟันพวกมันจนหมด ไปกันเถอะก่อนที่พวกมันจะส่งกำลังเสริมมา นายเอกกล่าวพลางหันไปช่วยเด็กๆออกจากกรงขัง แต่ทันใดนั้น ปัง เสียงปืนดังขึ้นจากที่ไกลออกไปกระสุนพุ่งตรงมาที่นายเอกด้วยความเร็วสูง ระวัง พระเอกรีบพุ่งเข้ามากอดนายเอกแล้วหมุนตัวหลบกระสุนเฉียดไหล่ของเขาไปเพียงเล็กน้อยแต่เลือดก็ซึมออกมาให้เห็น เจ้าเป็นอะไรไหมนายเอกรีบตรวจบาดแผลของพระเอกทันที ข้าไม่เป็นไรแต่ดูเหมือนเราจะมีปัญหาใหญ่แล้วล่ะพระเอกกล่าวพลางจ้องมองไปยังต้นทางของกระสุน ตรงนั้นชายร่างสูงในชุดคลุมสีดำปรากฏตัวขึ้นดวงตาของเขาเป็นสีแดงฉานแผ่รังสีอำมหิตออกมาอย่างรุนแรง ข้าคิดว่าใครมาอาละวาดในเขตของตระกูลเฟมอนที่แท้ก็เป็นแค่พวกมดปลวกสองคนกับเด็กๆสกปรกพวกนี้สินะ ชายปริศนาพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน เขาเป็นใครกันนายเอกถามเสียงเครียด เจ้านั่นคือใครหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างของตระกูลเฟมอนและเป็นอดีตอัศวินหลวงที่ถูกขับไล่เพราะความโหดเหี้ยมของมันพระเอกกล่าวพลางจ้องมองศัตรูตรงหน้าอย่างระแวดระวัง ใครหัวเราะเบาๆก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ดาบสีดำของเขาสะท้อนแสงริบหรี่ในความมืด ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากไหนแต่คืนนี้พวกเจ้าจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่แน่ นายเอกและพระเอกตั้งท่ารับมืออีกครั้งศึกที่แท้จริงกำลังจะเริ่มต้นขึ้น จบตอนที่เก้าตอนที่สิบเงามืดของอดีต ลมพัดกรรโชกเข้ามาในห้องใต้ดินเสียงฝีเท้าหนักแน่นของใครดังขึ้นทุกย่างก้าวดวงตาสีแดงฉานของเขาสะท้อนประกายแห่งความกระหายเลือดพระเอกยกดาบขึ้นตั้งรับในขณะที่นายเอกกำหมัดแน่นพยายามหาทางใช้ระบบให้เป็นประโยชน์ พวกเจ้าคิดว่าจะออกไปจากที่นี่ได้ง่าย หาให้อย่างนั้นหรือ ใครกล่าวพลางหมุนดาบของตนอย่างเชื่องช้า แต่แรงกดดันจากร่างของเขาทำให้แม้แต่ทหารรับจ้างที่เหลืออยู่ยังถอยหลังออกไป ต้องลองดูพระเอกไม่รีรอเขาพุ่งตัวไปข้างหน้าฟาดดาบลงมาด้วยพลังเต็มกำลัง เคร้ง เสียงดาบกระทบกันดังก้องใครรับการโจมตีไว้ได้อย่างง่ายดายแรงกระแทกทำให้พื้นใต้เท้าของทั้งคู่แตกร้าว ไม่เร็วแต่ยังไม่พอใครยิ้มเย้ยพลางผลักดาบของพระเอกออกแล้วสวนกลับด้วยความเร็วสูง พระเอกรีบหมุนตัวหลบแต่ใครเร็วกว่าที่คิดปลายดาบของเขากรีดผ่านแขนของพระเอกเลือดสีแดงไหลออกมาเล็กน้อย พระเอกนายเอกตะโกนออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาเปิดหน้าต่างระบบอย่างรวดเร็วไอเทมยาเพิ่มพลัง ติ๊งใช้ห้าร้อยเหรียญเพื่อซื้อไอเทมนี้หรือไม่ ซื้อ ขวดยาขนาดเล็กปรากฏขึ้นในมือของนายเอกเขาขว้างไปให้พระเอกโดยไม่ลังเล พระเอกรับขวดมาอย่างรวดเร็วดื่มมันเข้าไปทันทีความเจ็บปวดที่แขนค่อยๆจางหายไปพลังของเขากลับมาเต็มที่อีกครั้ง ขอบใจนะนายเอกพระเอกยิ้มให้ก่อนจะหันกลับไปมองใครด้วยสายตาจริงจัง ใครเลิกคิ้วหืมระบบงั้นเหรอ นายเอกชะงักหัวใจเต้นแรงเขารู้เกี่ยวกับระบบของฉันได้ยังไง ฮึฮึข้ารู้มากกว่าที่พวกเจ้าคิดใครกล่าวก่อนที่ร่างของเขาจะเริ่มเปลี่ยนไปพลังมืดแผ่ซ่านออกมาจากร่างกาย ทันใดนั้นแรงกดดันมหาศาลพุ่งเข้าใส่นายเอกจนแทบหายใจไม่ออก นี่มันพลังปีศาจพระเอกกัดฟันแน่นดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงวาบขึ้นมา นายเอกมองพระเอกอย่างตกใจพระเอก ถ้าจะชนะเจ้านี่ข้าคงต้องใช้พลังจริงๆซะแล้วพระเอกกล่าวเสียงเข้มพลังมาในตัวเขาปลดปล่อยออกมาดวงตาเป็นประกายราวกับเปลวไฟ ใครหัวเราะเสียงต่ำดีข้าจะได้ไม่เบื่อ ศึกระหว่างพลังมารและพลังปีศาจกำลังจะปะทุขึ้นกลางความมืดแห่งนี้ จบตอนที่สิบ